ถ่ายภาพนี้ก่อนนะอ่ะล่าล่าสุดล่าสุดเพิ่งอ่ะ
สัมภาษณ์แล้วนะ
อ่ะโอเค
อ่ะนะคะ
ปารีส Fashion Week เป็นไงครับรู้สึกที่ไปกันมาเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกรู้สึกดีค่ะ รู้สึกว่า คอซองอร่อย
ก็ตื่นเต้นดีตื่นเต้นแล้วก็แบบดีใจมากที่ทาง Dior เชิญไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราทั้งสองคนแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้เราแบบว่าไปถึงในจุดนั้นได้
มันแบบเกินเกินฝันเกินคาดเราไหมเฮ้ยได้ไปแบบ global ขนาดนั้น
ด้วย
เกินคาด
เกินคาดใช่
เกินคาดมากๆแล้วก็รู้สึกว่า ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าการละครั้งหนึ่งในชีวิตหลิงหลิงคองจะได้ไปปารีสกับ Dior ซึ่งจริงๆต้องบอกว่า ก่อนเข้างานอ่ะหลิงคือคือมึนมากเหมือนตื่นเต้นจนมึนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่วัน ใช่วันนั้นที่หลิงแบบตื่นเต้นมากแล้วก็ด้วยความที่คนเยอะด้วยเมารถด้วย
คนเยอะด้วยเมารถด้วย
มึนไปหมดเลย นี่ก็นั่งของไทยอยู่ปารีสเลย
ใช่ของไทยได้เกิดขึ้นในปารีสแล้วก่อนโชว์
เอออย่างอย่างอย่างออมได้บอกอะไรกับพี่หลิงบ้างตอนที่บอกเฮ้ยไม่ต้องตื่นเต้นนะปลอบประโลมอะไรกันไหม
ใช่ค่ะ
มีปลอบกันไหมแบบว่าไม่ไม่ไม่ต้องตื่นเต้นนะอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็ก็มีนะมีก็แบบไปแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเช็คกันว่าแบบเอ้ยเราโอเคไหมเราโอเคยังอะไรประมาณนั้นก็ช่วยช่วยกันดู
เออ
ใช่
ค่ะช่วยช่วยกันเดินไปด้วยกัน
อยากมีโอกาสได้แบบช้อปปิ้งหรือได้เที่ยวต่อไหมฮะหรือว่ากลับเลย
เอ๊ะเรามีไม่มี
ไม่ไม่ไม่มีโอกาส
มีโอกาสซื้อขนมอย่างเดียว
ได้ได้แวะซื้อขนมที่แบบหลิงอยากกินร้านนึงแล้วก็แล้วก็กลับเพราะว่าเพราะว่าสเกลค่อนข้างที่จะแน่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่หนักๆก็คือไปทำงานไปดูโชว์ประมาณนี้แล้วก็แล้วก็กลับเลย
เออ
ใช่
ค่ะ
เป็นไงกับงานหนักขนาดนี้มีเวลาได้แบบพักผ่อนหรือดูแลแบบเป็นไงบ้างฮะสุขภาพตอนนี้
โอ้โห ถ้านอนได้ก็นอน
เจ็ตแลกอยู่ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่แจ็คแหลกเลยบนเครื่องก็คือนอนสบายมากแต่ก็ ก็นั่นแหละค่ะก็ทำงานคือคือ
ก็
ทำได้ก็ทำ I love my job อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ I love we love my job
ใช
we love our job
่ อืมก็ทำงานถือถือว่าหนักแต่ว่า แต่ว่าในขณะที่หนักก็รู้สึกว่ามีความสุขอยากอยากมีโอกาสไปปารีสอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าแบบว่าสู้ตายใช่ค่ะสู้
ใช่
ยังยังหลังจากนี้ครับมันจะมีแบบงานที่อะไรที่คู่กันหรือโปรเจกต์อะไรแบบออกมาอีกไหม
ตาย มีมีเรื่อยๆค่ะอย่างเราก็มีอีเวนต์อย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็ถ่ายทำซีรีส์เพียงเธอแล้วก็มีแฟนมีตไปต่างประเทศเรื่อยๆใช่ค่ะ
ครับให้แล้วกับช็อตเลยไปนะ อ่าแล้วไอ้นี่ด้วยนาตาลาดเข้าชิงนาตาลาดด้วย
อ่ะงั้นที่แบบนี้ตอนที่ไปแม้ตัวอย่างอีกรอบหนึ่งเป็นไงชอบกับลุคที่แบบว่าได้แต่งกันอะไรยังไง
ของเรา
เฮ้ยชอบชอบลุคนั้นมาก
ใช่
ใช่เราต่างคนต่างได้ได้ลองแล้วก็ได้เลือก
เลือก
แล้วเราต่างคนต่างก็เลือกชุดที่ไม่ซ้ำกันอีกเช่นเคยใช่ค่ะ
คือมันจะมีทั้งหมดเหมือนตอนนั้นที่เราลองลองกันสามชุดหมายถึงสองคนนะสามชุดก็เราวนกันไปสักพักนึงหนึ่งสองสามเลือกออกมาอ่ะเลือกคนละตัวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราดันเป็น่ตัวที่แบบมันเข้าคู่กันด้วยพอดีแล้วก็เป็นแบบเป็นเป็น
ครับ ใช
outfit ที่แบบ match กันพอดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจดี่ใจที่
ใช ใช่
เรามีเรามีอะไรอย่างงี้
รู้สึกว่าตัวเองใช่รู้สึกว่าพอใส่
เกิดขึ้นตลอด
Dior แล้วรู้สึกว่าเข้ากับตัวเองมันทำให้บุคลิกตัวเองดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่าง
ใช่
item ที่หลิงใส่ก็จะมีความแบบมีความชิคมีความ cool แบบ all black look อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่
ซึ่งที่งานวันนั้นแฟนๆก็ไปหากันเยอะมากด้วยเนอะเป็นยังไงบ้างได้เจอแฟนๆที่นู่น
ใช่ คือเราดีใจมากเราเจอแบบแฟนๆหลายหลายเชื้อชาติมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มีทั้งไทยมีมีจีนมีแล้วก็มีคนที่อยู่ที่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีที่เราเรายังไม่แน่ใจอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่
ดีใจดีใจมาก
บินไปหาเราถึงอันนั้นมันไกลมากแล้วก็ข้างนอกก็คืออากาศหนาวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังยืนรอพวกเราอยู่ตลอดเวลาก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ไปให้กำลังใจเราถึงตรงนั้นคือพอถึงตรงนั้นปุ๊บมันมีพอมีคนที่ชูป้ายหลิงออมอย่างเงี้ยเราชื่นใจเราเหมือนแบบเราเจอเพื่อนคอยอยู่มันก็ ดีใจปลื้มใจไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกอุ่นอุ่นใจ
อุ่นใจ
เรียกว่าแบบตอนที่ตอนที่แบบเมารถใช่ไหมพอลงจากรถเห็นแฟนๆก็รู้สึกว่าหายหายขึ้นมาทันทีคือพยายามแบบว่าคือเรารู้ว่าเขารอเรานานอ่ะในในอากาศที่เย็นมากก็พยายามแบบไปหาเขาอยู่กับเขาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลายเป็นตอนนี้ชื่อหลิงออมคือไปทั่วโลกแล้ว
ยัง
หวังหวังว่าจะได้ไปทั่วโลกใช่
บอกว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ก็เป็นเริ่มต้นที่ดีที่ที่เราได้ไปปารีสกับ Dior ใช่ค่ะ
เห็นมีเหตุการณ์ที่ไปช่วยบริการที่ตัวปากกาจิ้มตาหรือเปล่า คนแบบว่าแบบเออเป็นไวรัล
ใช่จริงๆน่าจะน่าจะเป็นเป็นอะไรสักอย่างที่อุบัติเหตุคือคือเนาะเออแฟนๆก็ไม่ได้ตั้งใจ
อุบัติเหตุ ใช่
ใช่ก็เออพอเห็นเราก็เราก็หยุดห้ามเพราะว่าคือเขาไม่ได้ตั้งใจอะแต่ว่าเราก็ต้องบอกเพราะว่าเขาไม่เห็นเพราะแฟนๆอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เห็นสีหน้าของบริการเราก็เลยแบบว่าบอกเขาว่าเออหยุดแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแฟนๆพยายามให้เราแบบเซ็นลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออแต่หลิง
ซึ่งแฟนๆใช่หลิงก็เลยแบบว่า stop stop อะไร
หลิง action เร็วมากเหมือนกัน
ใช่เพราะเพราะว่าคือปกติโดยออกงานอะไรอย่างเงี้ยหลิงจะสแกนรอบข้างเพราะว่าหลิงกลัวมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่หลิงอาจจะเป็นคนแรกที่เห็นอุบัติเหตุเสมอเวลาแบบว่าเจอแฟนๆรอบรอบรอบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ว่าแฟนๆล้มแม่โดนหลุดออกจาก
ใช่
เออเป็นคนแรกที่เห็นเนาะ
วง จะเป็นคนแรกที่เห็นเสมอและนี่ก็คือปึ๊บปึ๊บอะไรอย่างเงี้ยพอเราเห็นว่าบริการเขาเจ็บมาเราก็เลยรีบแบบฉีก
เออ ไม่ ไม่เราก็เร็วเหมือนกันใช่ไหม
ใช่มีความ awakeness อะไรอย่างเงี้ยอาจจะอินกับตัวละครไปหน่อย
อ๋อ
ช่วงนี้ก็เป็นบอดี้การ์ดไง
เออไม่แต่คือแล้วสงสัยว่าพกกระเป๋าโดเรมอนหรือเปล่าเพราะว่ามีเราเราสามารถยื่นน้ำยาปากกาให้เขาได้นะนั้นเลยค่ะ
เออ
ไม่คือออมเป็นคนใส่คอนแทคเลนส์อยู่แล้วแล้วออมพกน้ำตาเทียมไว้ค่ะ
หยอดค่ะ ใช่ ออมเป็นคน
ก็เลยรีบยื่นให้เขาอย่างน้อยแบบล้างๆล้างๆน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็คิดอะไรไม่ออกยื่นยื่นน้ำตาเทียมให้ก่อน
ใช่ซึ่งดีมากเลย
มันเป็นการปรับประมาณเลยเนาะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอตอบ